ยิ่งเข้ารอบลึกยิ่งต้องอยู่นาน แต่ผมอยากเล่นในถ้วยนี้ให้ดีที่สุด ระหว่างที่ผมเตะถ้วยนี้ ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะทำผลงานได้ดีแม้ไม่มีผมก็ตาม
วันอาทิตย์นี้เตะหกโมงครึ่ง ญี่ปุ่นเต็งหนึ่ง เอนโดนำทัพซัดเหงียน อุ่นเครื่องโคตรโหด ชนะแม่งทุกนัด ยิงไป สี่สิบห้า เม็ด รอบแรกบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ นัดแรกเจอเหงียน สิบสี่ มกราคม เตะหกโมงครึ่งนะ ไม่ดูได้ไงแอดไลน์ดูหนังดูบอลไว้ก่อนเลยกันเหนียว อยากดูบอลชัดๆ ลื่นๆ ฟรีๆ แอดไลน์ไปที่ ดี เอ็น ดี บี ที่พวกเองเห็นในโลโก้ ตอนนี้ขึ้นเต็งแชมป์แบบไม่มีใครสู้ได้ ดารามากันครบ การแพ้ญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องน่าอาย เพราะซามูไรบลูนี่แกร่งจริงจัง พี่ยุ่นเอาจริงเกมผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่าที่มี มิโตมะตัวจี๊ดไบตัน เจ็บอยู่ยังหอบมาด้วย ลงหรือไม่ลงไม่รู้ล่ะ แต่เอามาก่อน ถ้าหายทันรอบลึกจะส่งลง นอกนั้นตัวที่อยู่ยุโรปได้มากันครบๆ ทาเคฮิโร่ โทมิยาสุ ยื่นลากิจกับอาร์เซนอลเรียบร้อย วาตารุเอนโดคล็อปให้ลาไปภารกิจช่วยชาติ ทาเคฟุสะคุโบะตัวนี้คลาสยุโรปโตยุโรป ต้องดูว่าจะเล่นยังไง เรโอฮาตาเตะ ฮิเดมาสะโมริตะ ไดเซนมาเอดะ อายาเซอุเอดะ ยุตะ นากายามะ ซึโยชิ วาตานาเบะ ชัดเจนว่าญี่ปุ่นขยับไปเป็นทีมระดับโลกเรียบร้อยแล้ว บน ranking อยู่อันดับ สิบเจ็ด เป็นทีมชาติจากเอเชียที่มี ranking สูงที่สุดมาเตะบอลเอเชียน ทั้งที่ฝันถึงแชมป์โลกแบบนี้ ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์คำนวณไม่ยาก เอาเต็งหนึ่งไปเลย
ในฐานะนักเตะทีมชาติมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผม ในฐานะกัปตันทีม ตอนนี้ผมมุ่งเน้นไปที่ทีมชาติ และจะพยายามทำให้ดีที่สุด
ใครๆก็อยากให้ชิงกับเกาหลีใต้ที่เป็นเต็งสอง และมีซนเฮืองมินเป็นแม่ทัพ ดูทรงบอลดูคุณภาพตัวผู้เล่นแล้ว ไม่น่ายากที่จะเข้าชิง ซามูไรบลูอยู่กลุ่ม ซี ร่วมกับอินโดนีเซีย อิรัก และเวียดนาม ยุ่นปีเป็นแชมป์นี้มาสี่ครั้งแล้ว จะได้ลุ้นเพิ่มสถิติคว้าแชมป์สูงสุดเป็นสมัยที่ห้า ความขิงคือทางสมาคมทีมชาติญี่ปุ่น ตั้งเป้าในทัวร์นาเมนต์นี้ว่าต้องไม่แพ้ใคร
ผมอยากกลับไปที่ลิเวอร์พูลพร้อมกับแชมป์เอเชียนคัพ
กลับไปพร้อมแชมป์นะพ่อหนุ่มนักบู ไม่ใช่เจ็บกลับไประจะขมับให้ อยากดูบอลชัดๆ ลื่นๆ ฟรีๆ แอดไลน์ไปที่ ดี เอ็น ดี บี ที่พวกเองเห็นในโลโก้